สวัสดีทุกคน วัย ห้าสิบ นะจ๊ะ แล้วก็วัย หกสิบ นะจ๊ะ <laughs> ถ้าเกินจากนี้ ก็พิจารณากันเอาเองนะคะว่าคุณจะมีเวลาในการทำความรู้จักผู้ชาย นานแค่ไหน และก็ไปเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะ วัย ห้าสิบ วัย หกสิบ นะคะ คุณมีความต้องการมีแฟนฝรั่งนะคะ แล้วคุณก็ไม่มีประสบการณ์เลย แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี เคยได้ยินเห็นคนอื่น มีคนบอกให้เข้าเว็บหาคู่นะ แต่ไม่กล้ากลัวถูกหลอก เพราะว่าสแกมเยอะมาก สกามก็แยะด้วยนะคะ แนะนำให้นะ คุณมีความต้องการมีแฟนเป็นฝรั่งนะคะ ความกลัวนะคะ ให้เก็บเอาไว้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณระมัดระวังตัวเมื่อติดต่อนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะคะ คือสมัครเข้าเว็บ เข้าแอปนะคะ คุณเริ่มจาก เว็บฟรีก่อน แอปฟรีต่างๆนะคะ เริ่มเข้าไปสมัคร เขียนโปรไฟล์นะคะ ภาษาอังกฤษใครที่ยังไม่ได้ก็ฝึกนะคะ ติดต่อไปหาไปฝึกไปก็ได้นะคะ เข้าไปเพื่ออะไร เพื่อสร้างความกล้า เพื่อสร้างความมั่นใจ เพื่อมีประสบการณ์ไงคุณ เข้าไป ไม่ต้องทักใครนะคะ รอให้มีคนมาทักก่อน เมื่อเขาทักมา คุณก็พิจารณาข้อความเขา ตอบเขาไป หาคำตอบว่าจะตอบยังไงนะคะ แล้วเขาก็จะตอบคุณกลับมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้ แล้วแต่คนนะคะ คุณจะได้มีประสบการณ์ว่าคุณจะเจอคนแบบไหน คุณจะเจอข้อความอะไร เขาจะคุยอะไร เขาจะทักอะไรนะคะ คุณอย่าเพิ่ง เอาใจเข้าไปมีความรู้สึกจริงๆนะคะ ใช้เวลาตรงนี้เป็นประสบการณ์ไปก่อน เมื่อคุณคุยได้พักหนึ่งนะคะ มีประสบการณ์แล้ว แล้วคุณอยากจะได้คนที่ มีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ คุณต้องลงทุนใช้เว็บเสียเงินขึ้นมา เว็บเสียเงินไม่มีสแกมเมอร์เหรอ มีค่ะ เว็บเสียเงินเนี่ยมี ระบบ คัดกรองเบื้องต้นนะคะ ถามว่าแล้วสแกมเมอร์ที่อยู่ในเว็บเสียเงินต่างจากสแกมเมอร์เว็บฟรียังไง ตอบไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ได้เป็นคนที่ทำระบบเว็บต่างๆนะคะ คนที่เป็นคนจริงๆเนี่ยเขาก็จะเข้ามา ในเว็บที่เสียเงิน เพราะเขาก็อยากที่จะเจอคนที่มีความตั้งใจจริงๆ ไม่ได้จะมาหลอกลวงเหมือนกัน สแกมเมอร์ที่ลงทุนก็มีเยอะนะ แต่จะมาไม้ไหนอันนี้โบ๊ทก็บอกไม่ได้นะ เพราะโบ๊ทไม่มีประสบการณ์ในการใช้เว็บเสียเงิน เว็บที่ไม่เสียเงินก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะคะ เคยใช้ตั้งแต่อยู่ไทย ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนู่น โบ๊ทก็คุยแล้วโบ๊ทก็พิจารณาจากสิ่งที่ผู้ชายติดต่อมา แล้วก็สอบถามคำถามเขาเยอะๆ ใครที่ตอบคำถามโบ๊ทแบบไม่ถูกใจ ไม่ถูกกับความต้องการของตัวเอง โบ๊ทก็ไม่คุยต่อเขา ใครที่ตอบคำถามกำกวมหรือไม่ตอบคำถามเปลี่ยนเรื่องคุย โบ๊ทก็ไม่คุยตรงนี้ต่อเขานะคะ สิ่งที่ต้องทำก่อน ก่อนที่คุณจะไปคิดอะไรเยอะๆ คุณต้องสร้างประสบการณ์ในการใช้เว็บก่อนค่ะ เข้าไปสมัครนะคะ ใส่โปรไฟล์รูปสวยๆ อย่าไปใส่รูปใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่โป๊ๆอย่างเงี้ยไม่ต้องไปใส่นะคะ ใส่ไปสักสี่ห้ารูป เว็บมีให้ใส่กี่รูปอ่ะ ก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็รอไม่ต้องทักใครนะคะ นี่แหละจะทำให้คุณได้รู้ว่าคนในเว็บเนี่ย ฉันจะเจอกับอะไร ฉันจะเจอแบบไหนนะคะ แล้วค่อยเรียนรู้นะคะ ถ้าคิดเองไม่ได้ ไม่รู้จะตอบยังไง มาถามโอ๊ตได้ หรือคุณจะไปดูคนอื่นที่เขาแนะนำไว้ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าจะถามโอ๊ต โอ๊ตต้องวิดีโอคอลกับคุณนะ เราจะได้พูดคุยกัน เข้ามาในลิงก์ของกลุ่ม ไลน์ Examine ก่อนนะคะ นัดวิดีโอคอลกันนะคะ แล้วพอคุยวิดีโอคอลกับโอ๊ตรู้จักกันเล็กน้อยแล้วเนี่ย โอ๊ตจะ add ส่วนตัวไว้ เมื่อคุณไปคุยกับผู้ชาย แล้วคุณไม่มั่นใจ คุณเอาข้อความมาถามได้ค่ะ โอ๊ตยินดีบอกนะคะ ถ้าใครอยากให้โอ๊ตเข้าไปดูในเว็บให้ คุณต้องเสียเงิน แต่ถ้าไม่ต้องเข้าเว็บให้คุณ คอยตอบคำถามให้คุณเฉยๆเนี่ย คุณก็ไม่ต้องเสียเงินนะคะ ยกเว้นคุณอยากให้กำลังใจโอ๊ตบ้าง คุณก็คลิกที่ปุ่มขอบคุณเนี่ยแหละ thanks ใน YouTube นะคะ แล้วคุณก็ให้มาแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ